ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนในการเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือยอดถูกใจในแพลตฟอร์ม TikTok นะครับสำหรับคนที่มียอดไลค์น้อยนะยอดถูกใจน้อยก็สามารถเพิ่มนะครับตามผมได้เลยนะให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับวิธีการเข้ามาก็ง่ายๆเลยนะครับก็สามารถคลิกเข้ามาลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมการวางลิงก์ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะครับจะได้ไม่ search หายุ่งยากนะครับพอคลิกเข้ามาแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ kmm-t.com แล้วนะจะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์นะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่ search หานะครับก็สามารถ search ไปว่า kmm-t ได้เลยนะครับ พอเข้ามาเรียบร้อยแล้วหน้านี้เขาแต่เราลงชื่อเข้าใช้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะก็ให้สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับก็เข้าที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการสมัครสมาชิกนะครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลนะครับชื่อจริงนามสกุลนะตัวนี้ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยนะตัวนี้จะเป็นรหัสผ่านนะครับต่อมาจะเป็นการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมก็ต้องจดจำรหัสผ่าน แล้วก็ต้องทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับจากนั้นก็อย่าลืมนะครับติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับอัตโนมัติทุกครั้งเลยนะแล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google นะครับก็กดสมัครใช้งานใน Gmail Google ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะ การสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปนะครับก็กดลงชื่อใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปเลยนะ การกดลงชื่อเข้าใช้ไม่แล้วนะนั่นนี่เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้เลยนะครับตัวนี้จะมี Facebook นะครับ Instagram TikTok นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับ SEO ตรงนี้นะครับก็จะมีหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับให้กับเราได้เลือกนะครับตรงนี้ผมจะเลือกใช้นะแพลตฟอร์มของ TikTok นะครับก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้เลยจากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้เลือกใช้หลายหมวดหมู่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้คุณสามารถเลือกใช้ได้เลยนะตัวนี้ผมจะเลือกที่ บริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้ผมก็เลือกไปเลยนะครับจากนั้นบริการตัวนี้นะครับก็จะมีหลายบริการให้กับเรานะครับได้เลือกใช้ตัวนี้เลยนะครับจะมีบริการต่างๆนะครับ ตัวนี้ผมจะเลือกที่เพิ่มไลค์นะครับของบริการ TikTok นะผมเลือกที่เพิ่มไลค์ TikTok ตัวนี้นะครับก็เลือกเลยนะครับจากนั้นก็จะมีคำอธิบายตรงนี้นะให้กับเราได้อ่านกันนะครับจะเป็นคำอธิบายของบริการนะก็อ่านกันให้เข้าใจเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์นะครับก็คือเป็นลิงก์นะครับของ คลิปวิดีโอ TikTok ที่จะเพิ่มยอดไลค์มาเลยนะก็ copy ลิงก์ข้างบนมาเลยจากนั้นใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ ใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปได้เลยครับตัวนี้เหมือนกันสัก100นะก็ใส่100เข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ก็จะทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่กดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับก็กดสั่งซื้อไปเลยนะครับ บริการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วแบบนี้เลยก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ต่อมาคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบประวัติการซื้อของคุณผู้ชมได้นะก็เข้าที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลยก็จะมี ID นะครับแล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะครับส่วนตัวนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปนะเพื่อตรวจสอบได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการนะตรงเว็บไซต์ก็รอกำลังดำเนินการอยู่นั่นเองระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะผมจะแนะนำนะครับเมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลยนะครับเมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินนะก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางตรงนี้เลยจะมีช่องทางสแกน QR Code โอนเงินเนี่ยสลิปนะครับแล้วก็ชิวเพย์ตรงนี้นะครับชิวเพย์ตรงนี้จะมีหลายช่องทางด้านล่างตรงนี้ให้เราได้เลือกนะครับหลายธนาคารเลยแล้วก็ตู้บุญเติมตรงนี้ด้วยก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับต่อมาจะเป็นอังเปา wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับคริปโตก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศนั่นเองก็สามารถใช้สกุลเงินนะของต่างประเทศได้นะครับ สวัสดิการหรือขั้นตอนการดำเนินการนะครับแต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามคำแนะนำหรือขั้นตอนการดำเนินการด้านล่างไปได้เลยนะครับ ต่อมาด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นปวดการเติมเงินนะ ถ้าเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นตรงนี้ให้เราได้เห็นแล้วว่าเติมไปเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะครับ ถ้าเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาเพื่อค้นหาบริการได้จากตรงนี้เลยนะครับหรือจะเลือกบริการจากตรงนี้ก็ได้เลยนะ จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไว้แล้วนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับหากคุณผู้ชมต้องการที่แนะนำเพื่อนไปใช้เว็บไซต์นี้ก็สามารถเข้ามาแล้วก็ไปลิงก์ตรงนี้ไปเลยแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมนะครับได้ใช้งานเว็บไซต์ง่ายๆกันได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับจะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนนะครับก็สามารถเข้ามาเพื่ออ่านได้เลยตัวนี้เพื่อเข้าใจในการแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับถ้าชมใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดนะครับหรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกก็สามารถเข้ามานะครับดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android นะครับแล้วก็ระบบ iOS เลยหรือ Play Store กับ App Store นั่นเองก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วต่อมานะถ้าคุณต้องการที่ติดต่อแอดมินมีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นไง ก็สามารถเข้ามาเพื่อติดต่อแอดมินได้เลยนะก็เข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ จะมีคำว่าติดต่อแอดมินนะก็คลิกเข้าไปเลยนะครับก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้ได้เลยจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ เป็นการไม่เสียเวลานะจะเปิดขึ้นมาดูแล้วว่ายอดไลค์ของเราหรือยอดถูกใจของเราเพิ่มมาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็อยู่ที่2นะครับก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้เลยเพื่อดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะครับก็กด refresh หน้าจอไปเลยนะ ตอนนี้ยอดไลค์ก็ทำการเพิ่มมาให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็น106เลยนะถือว่าเพิ่มขึ้นมาไวมากๆเลยนะครับยอดอาจจะขึ้นเยอะเกินไปก็ไม่ต้องตกใจนะเป็นการแถมของเว็บไซต์ได้เองนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการใช้บริการต่างๆเว็บไซต์นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะจะได้ไม่ search หายุ่งยาก สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมและฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตัวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ